ทัวร์นาเมนต์นี้ครับของ RoV Pro League ที่ไอซีซีเบคอน บาสตาเจสซี่ ได้บังคับแรกครับใน RoV Pro League ตามที่ยังไปผู้แข่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ประกาศแชมป์อีกครั้งครับ RoV Pro League 2010 Summer บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตและแชมเปี้ยนชิพของ RoV Pro League 20 ครับ Winter ได้กับทีม talon อีสปอร์ต
Talon Esports 4-0 ตรงนี้สำหรับแชมเปี้ยนอีกครั้งหนึ่งของเบคอนจ้า
สนับสนุนโดย a m w o r d สวัสดีครับ กลับมาเจอกับ Taotran eSport อีกครั้งนะครับ วันนี้อยู่กับรายการ eSport Update รายการที่จะอัปเดตข่าวสารในวงการ eSport ให้เพื่อนๆ ได้รับรู้ก่อนใคร เผย line up ผู้เล่น 4 ทีมแรกอย่างเป็นทางการ ยืนยัน EVOS รายชื่อซุปเปอร์สตาร์ดังบูโนปิง แต่ได้ไอแบร์เข้ามาเสริมตามคาด พาไปดูความเคลื่อนไหวเพิ่มเติม AWC 2021 และไปพบกับช่วงใหม่ รู้ทัน eSport รอบโลก PUBG Thailand Open เป็น Sharper eSport เข้าวินคว้าแชมป์ได้สิทธิ์ลุย PCS 4 APAC ด้าน MITS ทีมขวัญใจมหาชนจบที่ 5 พร้อมประกาศแยกทาง 2 ผู้เล่นดัง ขณะที่ฟากฝั่ง PUBG Mobile เป็นทีม The Infinity สร้างชื่อให้ประเทศไทยผงาดคว้าแชมป์ระดับ C นูซี่ฟอร์มโหดคว้า MVP ไปอีกหนึ่งรางวัล ขณะที่เบคอนไทม์แยกทางกับเบียร์11 แล้ว พร้อมลืนน่ะ น่าจะได้ผู้เล่นคนใหม่เข้ามาแทนที่ และพาไปดูข่าวลือที่ G9 เตรียมนำทัพบุรีรัมย์ยูไนเต็ดลุยศึก PUBG Mobile Pro League ซีซั่นหน้า ก็เรียกได้ว่าล่าสุดทางผู้จัดการแข่งขันอย่างการีน่าครับ พวกเขาครับได้ออกมายืนยันรายชื่อผู้เล่นของ 4 ทีมแรกที่จะใช้ในรายการ Road to AWC 2021 รายการที่จะคัดเลือกอีก 2 ทีมตัวแทนประเทศไทยครับให้ได้เข้าไปแข่งทัวร์นาเมนต์สุดยิ่งใหญ่ศึกชิงแชมป์โลก AWC 2021 ที่จะระเบิดศึกขึ้นในวันที่ 18 มิถุนายนนี้สำหรับรายชื่อทีมแรกที่การีน่าได้ทำการประกาศออกมาครับก็เป็นหนึ่งในทีมดังอย่างทีม EVOS eSports โดยรายชื่อของทีม EVOS eSports ในทัวร์นาเมนต์นี้ครับจะรายชื่อผู้เล่นซุปตาดาวรุ่งอย่างบูโนปิงเป็นที่แน่นอนแล้ว ซึ่งจากการรายชื่อผู้เล่นอย่างบูโนปิงอย่างน้อยๆในทัวร์นี้ ก็ทำให้ตำแหน่ง jungle ตัวหลักของทีม EVOS จะตกเป็นของปอซ่าทันทีแบบไม่ต้องสงสัย อีกทั้ง EVOS ครับยังจัดการกระชากตัวอดีตผู้เล่นของทีม eArena อย่างไอแบร์เข้ามา standby ในตำแหน่ง carry อีกคน ซึ่ง line up เต็มๆของ EVOS eSports สำหรับทัวร์ Road to AWC 2021 ก็ยังนำทัพโดยกัปตันทีมซัมเมอร์ประจำการตำแหน่ง offlane ปอซ่าตำแหน่ง jungle มอนซีตำแหน่ง mid lane เต่าแซตำแหน่ง support บิลิฟตำแหน่ง Abyssal Dragon lane ไอแบร์ตำแหน่ง Abyssal Dragon lane และโค้ชของทีมยังเป็นโค้ชนิก LS ส่วน line up อีกหนึ่งทีมครับที่มีการประกาศออกมาก็คือเบคอนดีมชมหน้าผู้เล่นของเบคอนดีมครับเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะทราบและเห็นฟอร์มของพวกเขามาบ้างจากรายการ SAT ROV Valor City 2021 โดยเบคอนดีมครับก็ยังนำทัพมาโดยน้องตีตำแหน่ง offlane ป๊อกเลิฟอ้อยตำแหน่ง jungle MC วุฒิพัฒน์ตำแหน่ง mid lane แนซี่เดทเยอร์ตำแหน่ง Abyssal Dragon lane และออมนิวอร์ตำแหน่ง support ซึ่ง EVO และเบคอนดีมครับที่เป็น 2 ทีมแรกที่ทางการีน่าเนี่ยประกาศยืนยัน line-up ออกมาทั้ง 2 ทีมครับจะได้ดวลกันเป็นคู่ที่ 2 ในรอบแรกของศึก Road to AWC 2021 เริ่มแข่งขันวันที่ 27 พฤษภาคมนี้ ส่วนอีก 2 ที่เพิ่งมีประกาศออกมาแบบสดๆร้อนๆคือทีม KOG King of Gamer Club ทีม KOG King of Gamer Club พวกเขาเนี่ยดึงผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเพียบผสมกับ 2 ผู้เล่นจากชุดโปรลีกที่เหลืออย่างซอมบี้และ Triple XN line-up เต็มๆของ KOG ครับก็ประกอบไปด้วยซอมบี้ตำแหน่ง offlane CPN ตำแหน่ง offlane คิวเลียตำแหน่ง jungle พอตพอตำแหน่ง jungle เนมมัฟฟินตำแหน่ง jungle สแนปเปอร์ตำแหน่ง mid lane เค้ก25412 ตำแหน่ง carry และ 3HXN ตัว line-up ของทีมคู่แข่งของพวกเขา Synergy XS เพื่อนๆก็คงเห็น line-up ของพวกเขามาจากรายการ z w e l l e r City Final กันไปแล้ว Synergy XS ครับนำทีมโดยไม่จิ๋วตำแหน่ง offlane แกมตำแหน่ง offlane คิมมี่ตำแหน่ง jungle แอนแอนเตอร์เอตำแหน่ง mid lane มาตาชิตำแหน่ง carry เด็กชายแม็กตำแหน่ง support และลิทแมนตำแหน่ง support ส่วนความเคลื่อนไหวล่าสุดของไอ้ค้างคาวบาเลนเซีย ทีมอันดับที่ 3 จากโปรลีกซีซั่นล่าสุด บาเลนเซียครับก็ได้ออกมายืนยันความพร้อมของพวกเขาผ่านคลิปวิดีโอตัวใหม่ที่ทีมบาเลนเซียปล่อยออกมาเอง ซึ่งจากคลิปวิดีโอครับก็จะยืนยันได้ว่าผู้เล่นตัวจริงและตัวสำรองของบาเลนเซีย จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ พวกเขาจะใช้ขุมกำลังเดิมอย่างแน่นอน โดยบาเลนเซียครับจะยังนำทัพไปโดยนอนนันตำแหน่ง mid lane อัมมอนพีตำแหน่ง jungle พิชูตำแหน่ง Abyssal Dragon lane ฮานากัต support ไปเปอร์ตำแหน่ง offlane สำรองเป็นไมล่า และโค้ชยังเป็นโค้ชไต่ TNK เราพาข้ามไปดูข่าวต่อไปครับ ไปดูความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมของศึกชิงแชมป์โลก AWC 2021 กันต่อ โดยการคัดเลือก 1 โควต้าของภูมิภาค MSP ที่มี 3 ประเทศรวมกัน มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ และสิงคโปร์ ตอนนี้ภูมิภาค MSP ครับ ก็ได้ประกาศรายชื่อ 7 ทีมที่จะเข้าร่วมแข่งขันแย่งชิง 1 โควต้าของภูมิภาคเรียบร้อยแล้ว โดยแบ่งเป็น 3 ทีมจากมาเลเซีย Fraternity MX Hexa และ Underlang 3 ทีมจากฟิลิปปินส์ Imperial 2.0 One Snap Esport และกาลาแซกส่วนอีกหนึ่งทีมจากสิงคโปร์ครับ คือทีม Impunity โดยศึกชิง 1 โควต้าของภูมิภาค MSP จะมีขึ้นในวันที่ 28 ถึง 30 พฤษภาคมนี้ แล้วจบข่าวของเกม ROV กันไปแล้วครับ เราพาเพื่อนๆพบกับช่วงใหม่ รู้ทัน eSport รอบโลก เราเก็บรวบรวมข่าวสารของ 3 เกมแนว Battle Royale ทั้งบน PC และมือถือมาฝากเพื่อนๆแบบจุใจ ไม่รอช้าครับ ไปเริ่มที่เกมแรก PUBG PC ก็เรียกได้ว่าการแข่งขันทัวร์นาเมนต์สุดเดือด ที่จะหาอีก 2 ทีมตัวแทนจากประเทศไทย เพื่อไปแข่งรายการระดับเอเชียแปซิฟิกอย่าง PCS 4 APAC ก็ได้บทสรุปทั้งหมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับตลอดทั้ง 50 แมตช์ของรายการ PUBG Thailand Open ก็พูดได้ว่าการแข่งขันเนี่ยเข้มข้นสุดๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในการแข่งขันของวันสุดท้าย การแข่งขันวันสุดท้ายครับจากตารางคะแนนก่อนแข่งเนี่ยดูเหมือนว่าทีม Sharper Esport ทีมจ่าฝูงสถานการณ์ของพวกเขาเนี่ยแทบจะการันตีคว้าสิทธิ์ PCS 4 APAC ได้เป็นทีมแรกทำให้โควต้าอันดับ 2 โควต้าสุดท้ายที่เหลือนั่นจะเป็นการแย่งชิงของทีมอันดับที่ 2 Attack All Around ถึงทีมอันดับที่ 4 Purple Mood Esport ซึ่งบทสรุปผลการแข่งขันวันสุดท้ายกลายเป็น Attack All Around ครับที่เข้าวินคว้าสิทธิ์เข้าไปแข่ง PCS 4 APAC เป็นทีมที่ 2 เหนือ Purple Mood ได้สำเร็จโดย 2 ใน 4 แมตช์แรกของวันสุดท้ายครับ Purple Mood เนี่ยคว้าไก่มาได้แล้วถึง 2 ตัวทำให้ตารางคะแนนก่อนเริ่มแมตช์สุดท้ายทีม Purple Mood ครับตาม Attack All Around อยู่เพียง 15 แต้ม ซึ่งก็อย่างที่เพื่อนๆทราบกันครับ Attack All Around ที่เป็นคู่แข่ง Purple Mood โดยตรง สามารถปิดบัญชีดับความหวังส่ง Purple Mood ครับออกไปเป็นทีมที่ 8 ได้ในแมตช์สุดท้ายข้ามมาสรุปตารางคะแนนหลังจากจบศึก PUBG Thailand Open กันเลยดีกว่า แชมป์ของทัวร์นาเมนต์นี้ครับก็ตกเป็นของ Sharper Esport Sharper Esport ครับมี 448 คะแนน อันดับที่ 2 ครับเป็น Attack All Around มี 406 คะแนน อันดับที่ 3 ครับเป็น Purple Mood Esport มี 384 คะแนน อันดับที่ 4 ครับเป็น MS ชลบุรีมี 356 คะแนน ส่วนทีมขวัญใจมหาชน MITS Made in Thailand ครับ MITS จบที่ 5 มี 312 คะแนน ทีมแชมป์ PUBG Thailand Open อย่าง Sharper Esport พวกเขาคว้าเงินรางวัลไปกว่า 90,000 บาท Attack All Around ทีมรองแชมป์รับเงินรางวัล 50,000 บาท โดยทั้ง 2 ทีมครับจะได้ไปสมทบกับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เดเทดเกมมิ่งและ Magic Esport 3 ทีมก่อนหน้าที่คว้าสิทธิ์มาตั้งแต่รายการ PTS ซีซั่นที่ผ่านมา ซึ่งหลังจากที่ประเทศไทยครับได้ 5 ตัวแทนส่งลุย PCS 4 APAC ครบแล้ว ก็ทำให้ณตอนนี้ครับโฉมหน้าของ 16 ทีมจากทั่วภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกก็ได้บทสรุปครบทุกทีม โดยประเทศไทยครับได้โควต้าส่ง 5 ทีม เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเดเทดเกมมิ่ง Magic Esport Sharper Esport และ Attack All Around ประเทศเวียดนามครับได้โควต้า 5 ทีมเช่นเดียวกับประเทศไทย ได้แก่ The Expendable X Stadium BN United Game Home SD และทีม No One ส่วนโซน C ครับที่คัดเลือกมาจาก Challenger Lumber มีด้วยกัน 4 ทีม มาจากอินโดนีเซีย 2 ทีม คือทีม Victim Light และ Eagle 365 Esport ตามด้วย 2 ทีมจากฟิลิปปินส์ Archangel Predator และ The Colony ส่วนโซนสุดท้ายโซนโอเชียเนีย มีด้วยกัน 2 ทีมครับ เป็นทีม Fury และทีม Bis ซึ่งการแข่งขันศึกใหญ่ PCS 4 APAC จะแบ่งออกเป็น 3 สัปดาห์ครับ แข่งสัปดาห์ละ 2 วัน เริ่ม 10 มิถุนายนถึง 25 มิถุนายนนี้ แล้วพาข้ามไปดูข่าวต่อไปครับกับข่าวควันหลงหลังจบศึก PUBG Thailand Open กันต่อ ควันหลงของทีมแรกที่เราเอามาฝากมาจากทีมขวัญใจมหาชน MITS Made in Thailand โดยหลังจากจบศึก PUBG Thailand Open ไปแบบสดๆร้อนๆ เจ้าโฟกจูริโอหนึ่งในผู้เล่นตัวเก่งของทีมครับก็ได้ออกมาไลฟ์สดเปิดเผยว่าเขาเนี่ยเตรียมแยกทางกับทีมต้นสังกัดแถมจูริโอครับยังได้เปิดเผยอีกว่าฮอนโบย่าก็กำลังจะอำลาทีมไปอีกหนึ่งคน
ก็ ประมาณนี้นะฮะ ส่วนสุดท้ายแล้วไลฟ์มันแบตเหลือ 3%แล้วฮะ บอกเลยแล้วกันนะฮะ ผม ออก MITS แล้วนะครับ อันนี้พูดตรงๆนะฮะ ไม่มีปิดบัง ไม่มีมุกอะไรนะครับ ผมออกมิดแล้วนะครับ ยุติบทบาทการเป็น player ใน MITS นะครับ ขอบคุณมากๆนะฮะที่ติดตามกันนะครับ ขอบคุณจากใจนะครับ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ผมตลอดระยะเวลา 1 ปีในนาม mid ผมทำดีที่สุดแล้วครับ สุดท้ายแล้วก็ อาจจะมีขัดใจบ้างหรือว่าไม่เป็นไม่ได้เป็นไปไม่ได้ตามอย่างที่หวัง ผมก็ขอโทษจากใจนะครับ ขอโทษจริงๆ และก็ไม่ได้ไปแค่คนเดียว เอาน้องชาย อะไร ไปคู่ <laughs> เจอกันทุกคนขอบคุณครับ ขอบคุณมาก
และล่าสุดในช่วงเย็นของวันจันทร์ที่ผ่านมาครับทางสโมสร MITS ก็ได้ออกมายืนยันผ่าน Facebook อย่างเป็นทางการของสโมสรว่า 2 ผู้เล่นจูริโอและฮอนโบย่าได้แยกทางกับทีมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้ณตอนนี้ครับทาง MITS เนี่ยจะเหลือผู้เล่นหลักๆอยู่ 3 คนไม่รวมบอยมิโนรุที่เป็น Analyst พวกตำแหน่งตัวสำรองผู้เล่นหลักๆของ MITS 3 คนก็ได้แก่ดักแมนเอ็กคูรูเซียและธนวัฒน์ TS โดยตำแหน่งโค้ชของทีมครับยังเป็นโค้ชวูชยุทธเหมือนเดิมแล้วก็ต้องรอดูกันละครับว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ของ MITS จะสามารถพลิกโฉมทีมของพวกเขาได้มากน้อยเพียงใดซึ่งถ้ามีข่าวความเคลื่อนไหวออกมาเพิ่มเติม Taotran Esports เราจะรีบนำมารายงานให้เพื่อนๆทราบโดยเร็วที่สุดแล้วพาข้ามไปดูข่าวต่อไปครับข่าวนี้เนี่ยก็เหมือนจะเชื่อมโยงกับข่าวที่ MITS แยกทางกับจูริโอและฮอนโบย่าไกลๆโดยหลังจากที่ทาง MITS ครับได้ประกาศแยกทางกับ 2 ผู้เล่นจูริโอและฮอนโบย่าแฟนเกม PUBG หลายๆคนครับก็ได้จับตามองไปที่หนึ่งในผู้เล่นฟอร์มร้อนแรงจากทีม MS ชลบุรีอย่างลกนันไมายว่าผู้เล่นฟอร์มร้อนแรงอย่างลกนันไมายเนี่ยมีสิทธิ์เข้าไปเสริมทัพให้กับทางทีม MITS หรือเปล่าล่าสุดลกนันไมายเขาก็ได้ออกมาเปิดเผยผ่าน Facebook ส่วนตัวว่าตอนนี้เนี่ยเขามีความสุขดีที่จะอยู่กับสโมสร MS ชลบุรีและยืนยันจะไม่ย้ายทีมไปไหนมีคนถามเข้ามาเยอะมากว่านันจะย้ายไปทีมนั้นทีมนี้หรือเปล่านันขอชี้แจงว่านันไม่ได้ย้ายไปทีมไหนนะครับทุกคนตอนนี้นันสบายใจและมีความสุขที่จะอยู่กับสโมสร MS ชลบุรีสำหรับรายการที่จะมาถึงนันจะพยายามทำให้ผลงานดีกว่าเดิมนะครับแล้วพาข้ามไปดูข่าวต่อไปครับข้ามไปดูควันหลงของทีม Q Confirm กันต่อล่าสุดทางคุณ EQ X Cos CEO และผู้ก่อตั้งทีมก็ได้ออกมาประกาศที่ทำเอาบรรดาแฟนคลับของทีมแทบช็อกด้วยการออกมาประกาศพักการทำทีม Q Confirm ในทุกๆการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นเกม Rainbow Six PUBG PC และ PUBG Mobile ซึ่งสาเหตุสำคัญที่ทำให้คุณ EQ X Cos ตัดสินใจพักกิจกรรมทีม Q Confirm สาเหตุหลักๆครับก็น่าจะมาจากเรื่องการเงินนั่นเองสำหรับสิทธิ์การทำทีม PUBG PC ทางทีม Q Confirm ครับน่าจะมอบสิทธิ์การทำทีมส่งต่อไปให้กับผู้เล่นได้ทำทีมลุยต่อจบข่าวฟากฝั่ง PUBG PC กันไปแล้วครับทีนี้พาไปดูความเคลื่อนไหวฟากฝั่ง PUBG Mobile กันต่อไปเริ่มกันที่บทสรุปของ PUBG Mobile SEA Championship S3 กันก่อนสำหรับตำแหน่งแชมป์ของทัวร์นาเมนต์นี้ครับก็ตกเป็นของทีม The Infinity ที่สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยได้สำเร็จทีม The Infinity ครับพวกเขาโชว์ฟอร์มสุดยอดได้ในวันสุดท้ายจากเดิมที่ 2 วันแรกครับทีมเนี่ยเก็บได้ 121 คะแนนวันที่ 3 วันสุดท้าย The Infinity ครับเก็บเพิ่มได้ถึง 118 คะแนนรวม 3 วันครับพวกเขาบังอาจเก็บไปได้ 239 คะแนนที่อันดับที่ 2 EVOS Reborn จากประเทศอินโดนีเซียขาดลอยครับถึง 50 คะแนน โดยอีก 2 ทีมตัวแทนจากประเทศไทยอย่างเฟสแคร์และวอลดัตอีสปอร์ตผลงานของพวกเขาครับอาจจะไม่เปรี้ยงป้างสักเท่าไหร่วอลดัตอีสปอร์ตจบที่ 10 มี 116 คะแนนเฟสแคนจบที่ 12 มี 106 คะแนน ซึ่งจากการสร้างชื่อเสียงครั้งนี้ของทีม The Infinity ครับทำให้พวกเขาจะคว้าเงินรางวัลไปกว่า 900,000 บาท โดยหนึ่งในผู้เล่น Infinity อย่างนูซี่ก็พังงาดคว้ารางวัล MVP ของทัวร์นาเมนต์นี้ไปครอง นูซี่ครับสังหารศัตรูไปถึง 56 ตัว แถมทำ damage ไปกว่า 9,997 damage แล้วพาข้ามไปดูข่าวต่อไปครับ กับการโยกย้ายตัวผู้เล่นของเหล่าทีมดังในศึก PUBG Mobile Pro League กันต่อ โดยทีมเบคอนไทม์ล่าสุดพวกเขาเนี่ยก็ได้ประกาศยืนยันผ่าน Facebook ของสโมสร ว่าผู้เล่นอย่าง Beer11 ได้ตกลงแยกทางกับทีมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งถ้าเพื่อนๆถามว่าสถานีต่อไปของ Beer11 เนี่ยจะไปลงเอยกับทีมไหน ความเคลื่อนไหวเรื่องทีมใหม่ของ Beer11 ยังไม่มีปรากฏออกมาอย่างแน่ชัดสำหรับการเสียหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญของเบคอนไทม์อย่าง Beer11 ในครั้งนี้ก็ทำให้มีข่าวลือออกมาอย่างหนาหูว่าเบคอนไทม์ครับเตรียมคว้าตัว rodfiat ที่เพิ่งแยกทางกับ Made in Thailand ให้มาเป็น in-game leader คนใหม่ให้กับทีมเบคอน คาดการ line-up เต็มๆของเบคอนไทม์ PUBG Mobile ถ้าเป็นไปตามข่าวลือจริงครับ rodfiat จะเข้ามาสมทบกับ D2E เออร์นี่ซีเนียและไอไปดูความเคลื่อนไหวของอีกหนึ่งทีมยักษ์ใหญ่อย่างปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่พวกเขาเนี่ยเตรียมโดดไปทำทีม PUBG Mobile กันต่อ โดยเราต้องย้ำกันก่อนนะครับว่าสถานะข่าวของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยสถานะข่าวยังเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้น อาจจะเกิดขึ้นจริง หรือไม่จริงก็ได้สำหรับข่าวลือของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดว่ากันว่า line-up ผู้เล่นของทีมบุรีรัมย์ PUBG Mobile จะมีหนึ่งในผู้เล่นซูเปอร์สตาร์ดังอย่าง G9 เข้ามาเป็นแกนหลัก และผู้เล่นในทีมน่าจะมีเก่งโซ่ อดีตทีมซีเคตจินเข้ามาสมทบตามมาด้วยออนไลน์ 24 อดีตผู้เล่น Made in Thailand ซึ่งน่าจะมีเจ้าอุ่นเบลมอสที่ปัจจุบันเป็นผู้เล่นของทีมแฟดอยู่ในขุมกำลังผู้เล่นตัวจริง ซึ่งถ้าข่าวความเคลื่อนไหวของบุรีรัมย์ PUBG Mobile มีออกมาเพิ่มเติม Taotran Esports เราจะรีบนำมารายงานให้เพื่อนๆได้ทราบโดยเร็วที่สุด แล้วพาไปดูความเคลื่อนไหวของทีมสุดท้ายครับกับทีมซีเคตจินล่าสุดทีมซีเคตจินครับก็ได้ประกาศอย่างเป็นทางการออกมาว่าสโมสรครับได้แยกทางกับเล็กผู้เล่นชาวมาเลเซียไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จบข่าวของ PUBG Mobile กันไปแล้วครับไปปิดท้ายด้วยข่าวของอีกหนึ่งเกมแนว Battle Royale บนมือถือกับเกม Free Fire กันต่อ ล่าสุดทีม KOG King of Gamer ครับก็ได้ประกาศคว้าตัวอดีตผู้เล่นของทีมอย่างเควินที่ใน Free Fire Pro League ซีซั่นที่ 4 ครับเควินได้ย้ายไปอยู่กับทีม Bacon Time Free Fire มาหนึ่งฤดูกาลและนี่ครับก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ แต่ก่อนจากกันครับ Taotran Esports ได้อยากถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆคิดว่าการที่ EVOS ขาดบูโนปิงไป คิดว่ามันจะส่งผลกับทีมมากน้อยแค่ไหน และอีกหนึ่งคำถามครับกับเกม PUBG PC จากการแยกทาง 2 ผู้เล่นของ MITS Julio และ HonBoya เพื่อนๆอยากให้ MITS เนี่ยไปดึงผู้เล่นคนไหนเข้ามาเสริม คิดเห็นอย่างไรครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่อง Taotran Esports ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ